พบกันอีกครั้งนะในช่วงของ He Said วันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือ Scottie Scheffler นะครับ เป็นบุคคลที่ฮอตมากนะครับในขณะที่กำลังถ่ายทำ Scottie Scheffler นั้นตอนที่ถ่ายทำตอนนี้นะครับ ก็ชนะ PGA ทัวร์มา 4 รายการนะครับ European Tour 2นะครับแล้วก็ Korn Ferry 2 อายุเพิ่งจะ 25 ปีเอง ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยตอนนี้มือหนึ่งของโลก แล้วก็เป็นมือหนึ่งของโลกที่ไวที่สุดหลังจากที่ชนะครั้งแรกใน PGA ทัวร์หรือ Korn Ferry Tour ใช้เวลาเพียง 42 วันนะครับที่จะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลก คนต่อมาที่ใกล้เคียงเขาที่สุดคือไทเกอร์วูดส์นะครับ ชนะครั้งแรกขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนั้นต้องใช้เวลาถึง 252 วัน เดวิดดูวาลนั้น 532 วัน เชฟเฟอร์นี่ลบสถิติทุกสถิติ 42 วันหลังจากชนะครั้งแรกขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วฮอตมาก เอาละเราจะเรียนรู้อะไรจาก Scottie Scheffler บ้างนะครับถ้าเราดูวงสวิงของ Scottie Scheffler เนี่ยเราจะสังเกตได้อยู่ 2 อันนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเราที่จะนำมาประยุกต์ใช้ สิ่งที่สกอตตี้ทำในระหว่างการสวิงนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วง downswing ก็คือว่านะครับสกอตตี้นั้นจะมีการ drop นะครับเหมือนถอยเท้าขวาออกนะครับในช่วง downswing ก่อนเข้าปะทะลูกจะมีการลักษณะของการถอยเท้าออกนะครับบวกกับเท้าซ้ายที่พยายามเปิดตัวออก 2 จุดนะครับ เท้าขวาเหมือนกับถอยลงนะครับเพื่อให้มีพื้นที่ในการสวิงเข้ามามากขึ้นนะครับบวกกับหมุนนะครับเท้าซ้ายออกนะครับเพื่อความสามารถในการเปิดสะโพกนะครับให้ได้มากขึ้นนั่นเอง 2 จุดนี้คือจุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ย้ำนะครับประยุกต์ใช้ เพราะสกอตตี้เนี่ยทำในระหว่างทำการ downswing ซึ่งเขาทำมาเป็นเวลานาน เขาทำด้วยความชำนาญ จนเป็นส่วนหนึ่งของสวิงของเขาไปแล้วสำหรับเราผู้ที่มีปัญหา 1. แนวไม้เวลาลงนะครับ หาพื้นที่เข้ามาจากด้านในได้ยากนะครับ 2. คนที่มีปัญหาในการเปิดสะโพกนะครับเนื่องจากความยืดหยุ่นน้อยนะครับ ปิดข้อเท้าบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป ถ้าท่านมีปัญหา 2 ส่วนนี้ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้ แต่คำว่าประยุกต์ใช้ของผมคือ อย่าไปทำตอนขณะสวิงเหมือนที่สกอตตี้ทำเพราะอาจจะเกิดปัญหาได้ เราไม่ได้ชำนาญอย่างเขา อันนี้มันเป็นเหมือนลักษณะเฉพาะสวิงของเขาไปแล้ว สิ่งที่เราทำได้ครับ1นะครับ หลังจาก set up นะครับ ท่านสามารถจะถอยเท้าขวานะครับลงมาให้มากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแนวไม้เข้ามานะครับ หรือการหมุนสะโพกขวาพวกนี้ช่วยได้หมดนะครับ ในการดึงสะโพกดึงเท้าขวาลงมานะครับช่วยให้สะโพกหมุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยให้มีพื้นที่ของแนวไม้เข้ามาจากทางด้านในได้ดีขึ้นนะครับ อันที่2หลังจากถอยเท้าแล้ว เปิดเท้าซ้ายไปให้ได้มากขึ้น สิ่งที่ผมสังเกตเห็นคือสมัยใหม่ก็อาจจะเปิดกันเล็กน้อยนะครับเปิดไม่ถึง 45 ด้วยซ้ำแต่สำหรับ ลักษณะของสกอตตี้นั้นเราสามารถจะเปิดไปได้เยอะเลยนะครับเปิดไปให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการเปิดเท้าก็หมายความว่าสะโพกซ้ายนั้นจะหมุนได้คล่องตัวขึ้น นะครับ เพราะว่าถ้าเท้าเราไม่เปิดเนี่ยบางทีมันติดนะครับหมุนได้แค่นี้มันติดแล้วท่าเดียวกันเนี้ยถ้าลองเปิดต่อเนี่ยปุ๊บเนี่ยสะโพกมันไปได้อีก นะครับเพราะฉะนั้น2จุดนี้แหละครับที่เราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้ง2อย่างก็ไม่มีใครว่าอะไร เราบอกเราไม่มีปัญหาเรื่องแนวไม้ตอน downswing เราก็เปิดแต่เท้าซ้ายก็ได้ถ้าเรามีปัญหาเรื่องของการเปิดสะโพก นะครับ ถ้าการเปิดสะโพกเราไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาเรื่องแนวไม้เราก็อาจจะแค่ถอยเท้าขวาลงมาก็ได้เหมือนกัน อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่าง อันนั้นคือการนำไปประยุกต์ใช้นะครับซึ่ง นอกเหนือจากสกอตตี้จริงๆแล้วโปรทุกคนครับเราสังเกต ลองดูลักษณะเฉพาะ เราเอาตรงไหนไปประยุกต์ใช้ได้ก็นำไปใช้เพราะมันเป็นประโยชน์มันไม่ได้มีวิธีเดียวในการสวิงครับแต่ละคนอาจจะมีลักษณะเฉพาะที่เป็นของคนๆไป ซึ่งถ้าเรานำมาประยุกต์ได้ถูกต้องถูกจุด เราก็จะสามารถจะพัฒนาวงสวิงของเราพัฒนาสกอร์ของเราฝีมือของเราให้ก้าวล้ำไปได้มากขึ้นนั่นเอง วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ฟิลิโกนะครับที่พัทยาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและพบกับผมในช่วงของ HE SAID ใหม่ในสัปดาห์ถัดไปครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง